สวัสดีครับทุกท่าน หลังจากที่เราเพาะเมล็ด มะเขือเทศกับเมล็ดพริกขี้หนูสวน วันนี้ก็ผ่านไปเป็นวันที่3เด้อเดี๋ยวเราก็จะมาดู การเจริญเติบโตหรือการงอกของ เม็ดพริกกับเม็ดมะเขือเทศที่เราเพาะไว้นั่นเองไปเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ อันนี้คือ มะเขือเทศที่เราเพาะไว้วันนั้น ก็นางรู้สึกว่านางจะ งอกและรากออกมาแล้ว โดยที่เราใช้ ไอ้ <coughs> ผ้าขาวบาง ห่อแล้วก็ไปไว้ตรง ใต้รังน้ำแข็งนี่เอง ตรงที่ดินจุ่มๆ ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นพริก ขี้หนูสวน เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าจะงอกขนาดไหน นี่มาแล้ว <coughs> อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศ โอ้รากเต็มเลยเนี่ย ที่เราเพาะไว้วันนี้วันที่3วันนี้3วันนั่นเอง โอ้ นางขึ้นเยอะเลยเนี่ยทำไมงอกไวแท้ค่อยนึกว่ามัน จะไม่งอกไวขนาดนั้น เราก็จะมาแยก ของนาง แยกต้นอ่อนนาง ลงกระถางเด้อ โอ้ เห็นไหมนน นางงอกไวมาก นี่เห็นไหม อันนี้คือมะเขือเทศ มะเขือเทศ ราชินีนั่นเองที่เราเพาะไว้ เมื่อ3วันที่แล้ว นี่ยังไม่ต้องกลัวรากนางเด้อนี่ รากนางก็ลง เดี๋ยวเราก็จะมาถอด ไปชำ นี่เดี๋ยวนางก็ฟื้น เห็นไหม ต้นอ่อนของนางก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เราก็สามารถดึง นี่ ดึงออกมาได้แล้วก็เอานางไป ลง <coughs> ต้นชำ ใส่กระถางก็ได้ นี่เห็นไหมอันนี้คือ3วัน 3วันที่เราเพาะเมล็ด อันนี้คือมะเขือเทศเด้อ มะเขือเทศราชินีแล้วก็มะเขือเทศลูกใหญ่ ก็เอาไว้ใช้ในร้านนั่นแหละไว้นั่นมาเดี๋ยวเรามาดูพริกกัน อันนี้มะเขือเทศผ่านไป ใช้ผ้าขาวบาง ห่อแล้วก็เอาไปวางไว้ตรงที่มันชุ่มๆ อันนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูสวน นี่หลังจากวันที่3ที่เรา เพาะไว้โอ้นางก็นี่ เริ่มเนี้ย นางก็มีแทงหน่อออกมาให้เห็นแล้ว นี่อันนี้วันที่3นี่เห็นไหม ถ้า4วัน3วันพอดี ถ้า4วันนางจะค่อนข้างที่จะ นั่นไป โอเค นี่ นี่อันนี้คือ3 วัน 3 วันก็มีให้เห็น มีรากแทงออกมาให้เห็นแล้วเนี่ย เห็นไหม โอเคกำลังขนาดนี้กำลังพอดี สำหรับการย้ายลง กระถาง โอเค อันนี้คือ3 วัน ที่เราเพาะไว้ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ต่อเลย พริกขี้หนูสวน มะเขือเทศนั่นเอง นี่ เราก็จะเพาะใส่กระถางเด้อ นี่อันนี้คือดินที่เราเตรียมไว้นั่นเอง เราก็จะเอาใส่กระถางไว้เพื่อ เวลาไปปลูกจะได้ง่ายตอนนี้ก็เลี้ยงต้นอ่อนให้นางแข็งแรงก่อน มาแล้วเราก็จะมาเลี้ยง ต้นอ่อนของมะเขือเทศก่อนเด้อ นี่มะเขือเทศที่เรา สามารถดึงขึ้นได้เลยเพราะว่ารากเพิ่น เป็นผ้าขาวบาง รากก็จะไม่ขาดเห็นไหม รากก็จะยาวประมาณนี้ แต่เราต้อง จับเบานิดนึงเพราะว่าเพิ่น นี่ โอเคเราก็สามารถ เอาลงดิน ได้เลย นี่ อันนี้คือ1ต้น ของเราก็ประมาณ เป็นร้อยกว่าต้นร้อยกว่าต้นได้อยู่ เพราะว่าเราเพาะทีก็ เยอะนี่เห็นไหม เวลาเราดึงขึ้นมา รากนางก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เราก็จะใช้ น่าจะ2 คืนพอดี อันนี้เรา งอกไวมาก นี่ เราก็จะใช้ นี่ เลี้ยงให้ต้นนางแข็งแรงก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปย้าย ลง ดินปลูกนั่นเองแล้วก็เลี้ยงไม่เยอะเด้อ นี่ เห็นไหม กระถางหนึ่งก็เอาที่ สัก5 ต้น เพราะนางจะได้มีพื้นที่ นี่เผื่อนางโตนางจะได้มีพื้นที่สัก5 ต้นพอ นี่ เราก็เลือกเอาเลยอันไหนที่แข็งแรง นี่เห็นไหม อันนี้คือมะเขือเทศเด้อ นี่ปื้อมะเขือเทศที่เราทำไว้อันนี้คือต้นอ่อนนาง สามารถ ใช้ไม้แบบนี้เลย ปักแล้วก็แหย่ลงไป นี่เราก็เอา1 กระถางสำหรับการเลี้ยง น่าอยู่ประมาณ6 ต้น นี่เห็นไหม ชำได้เลย แล้วก็ปล่อยให้นาง ขึ้นของนางไปเอง ตามธรรมชาติ เราต้องเบามือนิดนึงเพราะนางยังเป็นต้นอ่อนอยู่ นี่เห็นไหม โอเค จากนั้นเราก็ ใช้พ็อกกี้ฉีด นางนั่นเอง แล้วก็ย้ายเข้าที่ร่ม นี่เห็นไหม อันนี้คือพ็อกกี้ฉีด พ่น ปึ๊บ แล้วก็นางเข้าที่ร่ม แค่นี้เสร็จ สำหรับ ต้นอ่อน มะเขือเทศ ราชินีของเรานั่นเอง โอเค ไปแล้วพี่ๆเดี๋ยวมาดูพริกกันต่อเด้อพริกขี้หนูสวนเรา